สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ วิถีควาญชรา โอ้ พี่น้องเอ้ย ขี่อ้อมโคกอ้อมทุ่งกะบ่กิน กินเพิ่นมากินหญ้าสั้นๆ บัดนี้ จั่งได้ต่างแท้พี่น้องเอ้ย พาไปกินจนว่าล้าว่าเมื่อย บ่ยอมกินให้ครับ หญ้างามๆ นี่ก็บ่กินเด้นี่ หญ้างามๆ นี่ก็บ่กิน เพิ่นสิมากินหญ้าสั้นๆ บ่ได้ไปกินมาโดนแล้วพี่น้อง หญ้าสั้นๆ กินดี ขี่จนว่าเมื่อย มากินหญ้าสั้นๆ บัดนี้ ว่ายายนี่ต่างว่ะ มันสิหอมแล้ววะ หญ้าสั้นๆ นี่เนาะ หญ้าแพรกพี่น้อง หญ้าแพรก หญ้าแพรก หญ้าหมู่เด็กน้อยเอาไปไหว้ครู วันครู จะได้มากินดีๆ กินก็กิน ใครว่าติ ว่าแต่กินให้ บ่กินติ โอ้ย ว่าสิกลับแล้วว่าหั่น กลับมาพ้อหญ้าสั้น ก็เลยกินให้ ดีแล้ว ดีแล้วพี่น้อง เอา ค่ำก็เป็นค่ำละมื้อนี้ สิให้กินจนค่ำพุ้นละ ถ้ากิน ถ้าบ่กินก็กลับเท่านั้นตั๊ว อันมื้อนี้ก็บ่ทันได้เกี่ยวหญ้าไว้ซ้ำ สิได้กลับไปเกี่ยวหญ้าอีก กลับไปจากนี่ ฟ้าวกินหล่า ฟ้าวกิน หญ้าอีหล่ายังบ่ทันมีเลยมื้อแลง พ่อยังบ่ทันได้เกี่ยวเลย ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน กินเบิดป่านี่ก็อิ่มแล้วว่านี่ หลายอยู่ หลายหลายพี่น้อง หลายอยู่ งามซ้ำ ฮ้อยเขาตัดแล้วเทื่อหนึ่ง วันนี้ถืกฝนใหม่ขึ้นอีก แฮงงามบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันบ่ได้เกี่ยวหญ้าของ ปล่อยให้กินอยู่นี่เบิดมื้อเลย สิได้เกี่ยวหญ้าอีกอยู่มื้อนี้ หญ้ายังบ่ทันได้เกี่ยวไว้ให้เลย วิถีควาญชรามาเลี้ยงช้างพี่น้อง เอาช้างมาเลี้ยง ปล่อยกินหญ้า โอ้ วิวสวยหม่องนี้ แต่ว่าอากาศบ่ค่อยปานใดว่า มันอยากมืดจักหน่อย อากาศสีมัวๆ จักหน่อย คือฝนสิตกนี่ล่ะ กินไปยายกินไป คันออกจากนี่นั่นคือกลับเท่านั้นเอง เพราะว่าหญ้างามๆ พาไปกินมาแล้ว บ่กินให้ พุ้นทางพุ้นก็ไปพุ้น ย่างเลาะหาหม่องใดงามๆ พาไปหากิน เพิ่นพันบ่กินให้พี่น้อง กินหม่องละคำสองคำ ดมพุ้นดมพี้ ซาวเล่น ซาวเล่นแล้วบ่ดึงแหม ซาวเล่นซื่อๆ บ่ดึง จักซาวเฮ็ดหยัง ดมเบิ่งซั่นละว่ามันบ่แซ่บ หญ้านี่สิว่าบ่แซ่บ ก็เลยซาวเล่นไปซั่นแหล้ว